สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณสถานีคลองตันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูตลาดคลองตันกันนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างนะครับ หลังจากไม่ให้ขายบนราง บนรางรถไฟแล้วนะครับ ก็ผู้ว่าคนใหม่มาปรับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณสถานีคลองตันปัจจุบันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณตลาดตรงสถานีคลองตันแล้วนะครับ ที่แม็กที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับ เขาให้ขายในบริเวณนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ขายในบนรางแล้วนะครับ หลังจากผู้ว่าเขาให้ให้มาปรับเปลี่ยนการขายใหม่นะครับ ดูครับมีอะไรขายบ้าง ถุงละสิบบาท ถุงละยี่สิบ เก้า มีเต่าด้วยนะครับ หน่อไม้สามห้าของชีขนุนนะพระเครื่อง ของเล่นนะ
ผักไหมคะกำละสิบบาทค่ะสิบบาท กำละสิบบาทนะคะ ซื้อผักไหมคะกำละสิบบาทค่ะสิบบาท
อืม
ผลไม้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลำไยก็มีนะ
ได้ครับ
สบงเสื้อผ้านะครับ
ชาวบ้านเขาขายอยู่เนี่ย ไปหาแล้วกันดูแล้วอ่ะพูดแล้วก็เอาซะเลย
ส้มสายน้ำผึ้ง ก็อีกยาวเลยครับ ของเยอะนะครับ ยาวเลย กิมจิเกาหลี
ขายตั้งกี่เด็กไปแล้วขายไปแล้ว สิบบาทเลยค่ะสิบบาท สิบบาทเลยค่ะ หมดนะหมดแล้วนะปลาแต่แค่นั้นแหละ หมดแล้วพี่หมดแล้วตอนนี้พี่เท่าไหร่
ข้าวโพดก็มี
ปลาดิ้นอยู่นี่แหละ
นี่นะครับ ปกติก็คือขายบริเวณรางนะครับ ตอนนี้เขา มีลวดหนาม มากั้นเขตไว้นะครับ ก็ก็คือให้ขายบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยดีรถไฟมาก็ ไม่ต้องกลัวรถไฟชนนะครับ ทั้งคนซื้อคนขาย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่พามาดูนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ ก็ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ